สวัสดีครับ ผมม่อนธนัชชัยวิจิตรวงศ์ทองนะครับ เป็นน้องชายของพี่มินชลิดานะครับ <laughs> ครับผมเรื่องนี้ก็รับบทเป็นนักกันนะครับ
อ่ะ
ในเรื่อง MyGoldenBlood ครับ
character ประมาณไหน
character ที่เราวางไว้นะครับ คือเป็นแวมไพร์หนุ่มที่ ต้องเหยียบย่ำทุกคนเพื่อให้ตัวเองได้อยู่จุดสูงสุดที่สุด
อ่าฮะ
ครับผมก็ ใครจะทำอะไรเราจะไม่สนใจ เราจะสนใจแค่สิ่งที่เราอยากได้เท่านั้น
คือตัวร้ายร้ายร้ายที่สุดในเรื่อง
ก็ต้องเรียกว่าแบบนั้นครับ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นความร้ายของนักกันในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขู่เอ่ย การ tricky คือการที่ เราอยากได้อะไรเราจะไม่พูด แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาของสิ่งนั้นมาได้ โดยที่แบบใช้วิธีอะไรก็ตามนะครับ
มีลูกน้องมือขวาคนสนิทไหม
มีลูกน้องครับ มีลูกน้องเป็นเป็นหลักอยู่คนหนึ่งที่ที่แบบเป็นคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ในเรื่องเราก็จะวางไว้ว่าเราจะไม่พูดเรื่อง Golden Blood กับใครทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นเลือดที่แวมไพร์ทุกคนอยากได้ แล้วถ้าเราพูดกับลูกน้องไปอย่างเงี้ย จะกลายเป็นว่า เอ้า แล้วถ้าอยู่ๆคุณอยากได้ล่ะทำยังไง อะไรอย่างนี้ ครับผม เราก็เลยจะ จะจะเป็นตัวละครแบบนี้นะครับ ที่มีอะไรเราก็จะเก็บไว้ เราจะไม่พูดกับใครทั้งนั้น อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำการบ้านยังไงบ้างเรื่องนี้
เรื่องนี้จริงๆจริงๆอ่ะเราเราเคยผ่านผ่านตากับซีรีส์เรื่องเรื่องพวกแบบ Vampire Twilight อะไรเงี้ยครับที่เราเคยดูตอนเด็กหรือว่าจะเป็น Vampire Diary ที่เป็นซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็ก็ได้มีการดูเรื่องเรื่อง character ของแวมไพร์มาก่อนแล้วว่าจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะ work กับบทเป็นหลัก ครับผมก็จะอย่างเช่นตัวนักกันเนี่ยจริงๆเป็น บทที่วางไว้คือเป็นพลทหารเก่านะครับเราก็จะเอายังไงดีที่แบบ ถึงบทจะไม่เล่าถึงว่าเป็นทหารในในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เขาเขียนออกแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันดูมีความต้องมีความน่าเกรงขาม ต้องมีความมีวินัยหรือว่าแบบฮึบๆแบบทหารหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็พยายาม work กับเรื่องนี้เป็นหลัก
อืม แต่เคยเคยผ่านเรียนรอดอไหมไม่เคย
รอดอไม่ได้เรียนครับ จับใบดำใบแดงเอาครับ
อ่ะแล้วเรื่องนี้พอต้อง ทำงานกับจอร์จหรือกับกวินหรือทำงานกับเป็นไงบ้างกับ
คือจริงๆทำงานกับสองคนเนี้ยจริงๆทั้งสองคนเป็น introvert
อ่าอ่าอ่า
คือเราก็จะเป็นคนที่คอยไปคุยกับคนนู้นที่คนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าพอเข้าซีนด้วยกันจริงๆก็ก็จริงๆผมจะ work กับผู้กำกับเป็นหลักมากกว่า เพราะว่าด้วยด้วยการมองตัวละครหรือด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าพี่เขาดูหลายตัว แล้วแล้วเราดูแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะไรเงี้ยคือทั้งหมดของเราก็คือตัวละครตัวนี้อะไรเงี้ยเราเลยแบบพยายามใส่ใจกับตัวของเราเป็นพิเศษก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยก็ก็พยายามเตรียมอ่านบททำการบ้านไปว่ามีวิธีเล่นให้หลายรูปแบบให้พี่เขาเลือกว่าซีนนี้อยากได้แบบไหน อยากได้ way ไหน อยากให้มันดูน่ากลัว หรืออยากให้มันดู อ่อนแอ แล้ว flip กลับมาเป็นจริง ๆ ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าเอออะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีเราก็จะมีความ tricky หลาย ๆ อย่างที่เราเตรียมไปให้เขาแล้วแล้วก็ช่วยกันเลือกมากกว่าว่าแบบจะเอาแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยด้วยการเข้าซีนกับจอร์จจริง ๆ ก็ไม่ได้ต่อบทกันเยอะ เพราะว่าคิดว่าแบบเออคิดว่าทั้งสองคนคือทำการบ้านมาได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็จะเป็นดูแลในเรื่องของตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์จอร์จด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบซีนนี้เราบอกว่าเราจะเล่นแบบนี้นะพี่อาร์ก็บอกว่าแบบเอ้ยไม่ต้องบอกจอร์จนะอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเลยอะไรเงี้ยจะได้ได้เห็นแบบว่าตัวเขาจริงๆว่าแบบเออเขาจะรับส่งกับเรายังไงอะไรเงี้ยครับก็จะมี ก็ดีนะครับดีดีพอใจเราพอใจในตัวละครเรามากๆอยู่แล้วครับผมซึ่งถ้าใครได้เห็นจาก
พอใจไหม
trailer ก็จะรู้ว่าหน้าตาเราจะดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เราเราจะมีรอยยิ้ม
ร้ายแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
รอยยิ้มหรืออะไรที่แบบรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวร้ายอ่าแต่ว่าจะมีในในเรื่องจริงๆก็จะมีความร้ายเห็นหลายแบบ
อืม
มากกว่า
มุมมุมมองเรามองยังไงบ้างกับแวมไพร์ในเวอร์ชันนี้ที่นำเสนอ
คือจริงๆก็เป็นเรื่องแรกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับที่ที่ได้มีการทำแบบ บี แอล Series ให้มันเป็นแบบดูอัปเกรดขึ้นมาที่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรักที่อยู่ในมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นเป็นมีความใส่ความแวมไพร์เป็น story เข้ามา add on มาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าติดตาม
อืม
เรารู้สึกว่าน่าติดตามครับอยากให้ทุกคนได้ลองดูว่าแบบอืมมันเป็นยังไง
อืม อืม production มันเป็นไงบ้างสำหรับเราเสื้อผ้าหน้าผมสถานที่
ชุดแวมไพร์ผมผมบอกได้เลยว่า costume ดีมากๆ
อ่าอ่าอ่า
เป็นคนรวยที่
อ่า
คือคือเราก็ต้องรวยอะเนาะในเรื่องอะไรเงี้ยถ้าไม่รวยก็
อ่าอ่าจะอ่าอ่าอ่า เออ
เราก็จะยอมโดนไฟเผาตายเออ
จะมา อยู่ อยู่มาร้อยห้าสิบกว่าปีแล้ว
อยู่มาร้อยร้อยห้าสิบปีสองร้อยปีก็ถ้าไม่รวยก็แย่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ก็
อืม
costume ดีมากครับ แล้วก็ด้วยช่างหน้าช่างผมทุกอย่างโอเคหมดเลยครับผมผู้กำกับอะไรเงี้ยคือเราพยายามผมว่าทุกคนทุกคนใส่ใจกับรายละเอียดมากๆครับผมก็จริงๆอยากให้ลองดูแล้วลองคอมเมนต์กันมาดูว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆซีนบู๊หรือซีนอะไรอย่างเงี้ย ซี จี อาจจะไม่ได้หนักเท่าต่างประเทศต้องพูดต้องพูดตรงๆก่อน เพราะว่าด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับ ประเทศเราก็ มันก็ประมาณนี้แหละครับ
อ่าอ่าก็แต่แต่เห็นแล้วโดยรวมแล้วก็ถือว่าไอ้นี่
แต่โดยรวมสนุกแน่นอนครับรับประกันเลย
มีขึ้นสลิงไหม
ตัวผมไม่มีแต่ว่าตัวตัวจอร์จจะมีจะมีขึ้นสลิงใช่ครับ
อ่าอ่า อันนี้คือเสียใจหรือดีใจแทน
จริงๆอะอยากขึ้นนะ เพราะว่าตอนตอนถ่าย
อ่าอ่า
trailer อะเราเราได้ขึ้นแต่ว่าแบบพอด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเลยเราว่าเราเลยแบบเออโอเคไม่เป็นไร เราก็พยายามไปเล่นจุดอื่นเอาหาหาจุดสนุกสนุกของเราในแบบอื่นเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่ามีอะไรนะ ช่วงช่วง คนอื่น อ่า
โอ้ยกีฬากอล์ฟเป็นเหมือนยาเสพติดสำหรับผมเลยครับ
อ่าอ่าทำไมอ่ะ
คือถ้าได้ลองเข้าไปแล้วนี่ออกไม่ได้
ออกยากเลยใช่ไหมวงการนี้
คือมันมันจะติดมันจะติดแบบติดมาก ๆ เลยอะครับแบบ อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเครื่องเล่นของพี่เอ้ยเครื่องวิ่งของพี่สาวพังไปเครื่องหนึ่งเพราะว่าเราฝึกซ้อมสวิงที่บ้าน แล้ว คือจริงๆมันก็ตีไปเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าวันนั้นไม่ได้สังเกตว่ามันอยู่ใกล้เครื่องแล้วเราก็หวดเต็มแรงโป้งไปทีนึง เสียงมาเลยครับ ใครทำอะไร ไอเราก็เอาละ แย่ละเงียบไม่ได้ครับเครื่องแตกแบบแตกเลยครับ จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้ โอเคอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ออกไป dive ไงแล้วเราก็แบบเอออยากฝึกที่บ้านอะไรเงี้ยอยากตีให้มันชินอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายิ่งตีก็พอมันยิ่งติดมันก็ยิ่งอยากเก่งขึ้นอยากทำให้ตัวเองแบบพัฒนามากขึ้นอะไรเงี้ยเลยเลยฝึกบ่อยครับใช่ช่วงนี้ก็จะได้เห็นออกรอบบ่อย
ออกนอกรอบกับน้องๆในค่ายอย่างมีริวมีเจมีไนน์เป็นไงบ้างน้อง
ใช่ สนุกครับน้องๆตีเก่งมากๆอยู่แล้วอะสู้น้องไม่ได้เลยวันนั้นใช่สู้น้องไม่ได้เลยแล้วก็ แพ้แพ้น้องเยอะเลยครับ
ๆเฮ้ยระดับเราไม่น่าจะแพ้นะ
แพ้ครับแพ้ยังแพ้อยู่แต่ว่าก็ก็ยิ่งแพ้ก็ยิ่งดีเพราะว่าจะได้กลับมาแบบ กลับมาแบบว่าฝึกตัวเองให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ฝากผลงาน
ครับผมปีนี้นะครับก็จะได้เห็นผมในใน role ที่เป็น role ที่แปลกใหม่นะครับก็คือแวมไพร์นะครับฝากด้วยนะครับใน MyGoldenBlood นะครับและยังมีอีกสองเรื่องนะครับที่ที่ทุกคนจะได้เห็นกันก็คือน้องสาวหายนะนะครับผมกับ เอ่อ That Summer นะครับที่เล่นคู่กับน้องริวนะครับ ก็จะได้เห็นผมกลับมาในซีรีส์วายแบบเต็มรูปแบบเพราะว่า มีหลายๆคนคาดหวังมากจากจากที่เราหายไปอะไรเงี้ยว่าอยากให้เรากลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนจะได้เห็นกันแน่นอนครับ
คือคู่นี้คือทางค่ายส่งมาให้ปั้นให้เราเป็นป๋าดันน้องริว
ผาดันน้องริวเลยก็ไม่ใช่ก็ก็จริงๆจริงๆก็คุยและปรึกษากับพี่ออฟแหละว่าเออถ้าสมมติว่าจะคนจะมาคู่เราสักคนนึงเนี่ย
อ่าเป็นใครดี
จะเป็นใครได้บ้างอะไรเงี้ยครับพี่ออฟก็เลยแบบว่าเราก็ช่วยกับพี่พี่ออฟแต่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะสุดท้ายแล้วเราก็แบบแค่ช่วยกันคอมเมนต์คุยกันปรึกษากันมากกว่าว่าเออแบบไหนจะดีสำหรับเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายก็เป็นน้องริว ครับผมแล้วพอได้คุยกันก็รู้สึกว่าคลิกกันระดับหนึ่งว่าแบบไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันมีการตีกอล์ฟตีเทนนิสออกกำลังกายเข้ายิมอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นคนที่ตรง type กับเราดีแล้วเรารู้สึกว่าน่าจะ work กันได้ง่ายและเข้ากันได้ดีครับ